เดี๋ยวไว้ทำลูกชิ้นมั่ง ขนมไข่นกกระทาจ้า ไข่นกกระทาเจ้าค่ะ ผู้ชายซื้อให้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้ใช้ไง เนี่ย อืม เห็นไหม เดี๋ยวทำลูกชิ้นจ้ะ อืม แป้งจะได้เข้ากัน จะได้เนียนๆไง อืม น่ากินไหม อ่า ไข่นกกระทาจ้ะ เดี๋ยวเราจะทำลูกชิ้น เอาทำลูกชิ้นมั่งเพราะว่า เรา มีเครื่องมือเราไม่ได้จะทำสักทีไง อืม มาเด้อจ้า อืม ขนมไข่นกกระทาจ้า ครั้งแรกในชีวิต เห็นไหม ครั้งแรกในชีวิตจ้ะ อืม มันก็หวานแล้วน้ำตาลไปหน่อย เกลือหน่อย แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่กะทิ เอาอันนี้ให้เข้ากันก่อน อืม แป้งเหลวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวค่อยเติมกะทิจ้า เนี่ย เดี๋ยวไปเมืองไทยจะไปซื้อไอ้นี่มา ที่ทำลอดช่อง อืมลอดช่องไทย เนี่ย เป็นไง เดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวทอดให้ดูจ้ะเพื่อน ทอดให้ดู เพราะว่า เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราใส่ไอ้ ใส่อะไรอ่ะกะทิ นวดแป้งก่อน นวดแป้งให้เหนียวเหนียวก่อน แป้งมันน้อยนะเนี่ย แป้งมันน้อยเดี๋ยวเราต้องหาแป้งมันก่อนว่ายังมีป่ะ วันนี้ว่าจะไปร้านในอิ๋วไม่ได้ไปไง นี่ไปซื้อของเล่นให้หลาน คุณทวดบอกว่าไม่ต้องซื้อให้หรอกหลานฝรั่งอ่ะ เพราะว่าเขามีเงินเยอะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันอยากซื้อ ทำไมอ่ะ ซื้อให้กองทัพกองพลก็พอ กองทัพกองพลน่ะมีของเล่นเยอะมาก เยอะเกิน น้องเลยามเขาพ่อแม่เขามีตังค์เขาว่างี้ ไม่เป็นไรฉันก็ซื้อให้ครั้งเดียวนี่แหละ เอาเหอะของขวัญ อืม เพราะเขาแย่งแย่งทวดแย่งพ่อเขาไง ปืนไอ้พวกเครื่องมืออ่ะ เดี๋ยวจะไปหล่นใส่เท้าเขา เด็กสิบห้าเดือน อืม เออจะทำไอ้ลูกชิ้นสักวันหนึ่ง เดี๋ยวรอให้นี่ก่อน ฝรั่งอยู่บ้าน ฝรั่งมาแล้วเนี่ย อากาศดี รก บ้านเรารกมากเลย อืม โอเคจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวทอดให้ดูจ้ะ บ๊ายบาย